แค่มองอาคารสถานที่มองวัฒนธรรมประเพณีที่เขาที่เขามีอยู่เนี่ย
ก็ไปดูโรงเรียนจะไปดูว่าเอ๊ะมีใครเขียนอะไรเหมือนโรงเรียนเราไหมอะไรเงี้ยนะแต่ว่าเอ๊ะพฤติกรรมมันแตกต่างนะครับ ซึ่งพอมาดูแล้วเนี่ยเป็นโจทย์ใหญ่ที่ผมค่อนข้างจะเครียดนะครับ
คือผู้บริหารโรงเรียนมัธยมนะฮะ จริงๆเนี่ยผมอยากจะเรียกกรมแต่ก่อนเรียกกรมสามัญนะครับ ผมอยากเรียกว่ากรมสร้างชาตินะครับ ผู้บริหารสร้างเวรสร้างกรรมโดยไม่รู้ตัวกับสร้างบุญสร้างกุศลโดยไม่รู้ตัว ผมถึงเรียกว่ากรมสามัญคือกรมสร้างชาตินะฮะ
เป็นสิ่งที่น่ายินดีที่พวกเราได้มาเห็นการเจริญเติบโตของญี่ปุ่น นะครับ ว่าเขาเติบโตกันมาอย่างไร เข้มแข็งอย่างไร ดีอย่างมากก็คือก่อนขึ้นรถ ที่สนามของวงโยธวาทิตเมื่อสักครู่นี้ที่เขาแปรขบวน นั่นนั่นคือความยิ่งใหญ่ที่เราต้องกลัวว่าเขากำลังสร้างคนที่ที่มีระเบียบวินัยมากกว่ามากกว่าที่เขาทำมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ เด็กสามปีที่ที่ผมเห็นเขาข้ามถนนมาแล้วเขาขอบคุณ เขาขอบคุณคนที่ให้เขาข้ามถนน เสร็จแล้วผมเห็นนักการทรงอยู่สามคนมาทำสนามแปดไอ้ทำลู่ แปรขบวน เขาใช้เวลาในการทำงานประมาณยี่สิบนาที ผู้หญิงสามคน แล้วมีคนขนอุปกรณ์เข้ามาประมาณแค่ห้านาที เสร็จเรียบร้อยแล้วเด็กนักเรียนเข้ามาแปรขบวนมาซ้อมแปรขบวน นั่นคือโจทย์ที่พวกเราคิดว่าเอ๊ะเราเราจะทำกันอย่างไรที่บ้านของเรา
สังเกตการในประเทศญี่ปุ่นนั้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสะอาด นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระเบียบ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการค้าการขายการตลาดทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นกำไรชีวิตของพวกเราทั้งคณะ แม้แต่วันนี้นะครับ ผมบอกเลยว่า เอ๊ะทำไมเมืองเขาเนี่ยไม่มีฝุ่น ตั้งแต่มาเนี่ยผมไม่เคยเช็ดรองเท้าเลย นะครับ ไม่มีเลยนะครับ เราจะเดินไปตรงไหนจะไปแตะโต๊ะแตะอะไรก็แล้วแต่ฝุ่นจะไม่มีเปื้อนมือเลยนะครับ การเดินทางมาไม่กี่คนแต่เราต้องไปสอนคนอีกเป็นหมื่นเป็นแสนนะครับ ก็จะทำให้ตรงนี้แหละเป็นสิ่งที่อนาคตของเด็กปทุมธานีแล้วก็อีกหลายจังหวัดที่เข้ามาสู่ประกอบอาชีพในปทุมธานีเราก็ได้ประโยชน์เหมือนกันนะครับ